ทานเองไหมคะ
ทานค่ะ
กระเทียมดอง
ทานแล้วมา
ทำอะไรทาน
ก็ผัดใส่ซอยบางๆแล้วก็ใส่ในไข่เจียวทอด ทานกับข้าวต้มอร่อยมากข้าวสวยก็อร่อย
อร่อย อ๋อ ใส่คราวหน้าต้องสาธิตให้ดูแล้วนะว่าทำยังไงอะไรยังไงเป็นเมนูกระเทียมดอง
ก็ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะอร่อยจริง
อ๋อ คนก็จะได้ไอเดียแบบบางทีแล้วอย่างถ้าไม่รู้ถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูก็ไม่รู้หนูก็แค่กินดิบๆทั้งข้าวต้มอะไรเงี้ย
ๆค่ะแต่ถ้า
ก็อร่อยแล้วอ่ะ
ถ้าทานทานเฉยๆก็อร่อยนะ
อ่า
สัมภาษณ์อย่างนี้นึกอยากกิน
ทำปรมัตถ์
กระเทียม
อยากกินเลยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะ
ทำปรมัตถ์ด้วย
อยากกินไอ้
เข้าครัวเลยค่ะจะได้ชิมด้วยอ่
<laughs> เนี่ยถ้า
ไข่ไข่เจียวกระเทียมดอง
า
อ๋ออร่อยนะ
จริงๆอร่อยจริงๆนะคะ
อ๋อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อ เชื่อต้องลอง
ค่ะ
ใส่ส้มตำก็ได้
ทำยำก็ได้อ่าใส่ยำก็ได้ใส่ยำมาทำอะไรไอ้
จ้ะ ยำก็ได้ ทำ ทำปลา
อะไรอ่ะ
อะไรนะพี่ปลาละมัด
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้
ปรมัตถ์
ให้พระเจ้าพระคุณเจ้าก็อร่อย
ปรมัตถ์
จ้ะ
อันนี้คือไข่เจียวกระเทียมดอง
ใช่ค่ะเนี่ยเราก็ซอย
สูตรคิดเองหรือเปล่าคะหรือว่าเคยทานที่ไหน
เคยทานที่นี่แหละค่ะ
ที่เนี่ยแหละอ๋อก็เลยเอาไปทำที่บ้านแล้วติดใจเลย
ตอนมา ตอนมาบวชชีนะคะตอนปฏิบัติธรรมแล้วก็
ค่ะ
แม่ครัวพี่บันดีอะ คิดว่าพี่บันดีแหละทำเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ฉันกับข้าวต้มตอนนั้นนะเนาะตอนที่มันบวชชีอะ
ค่ะ
โอ้เลยโอ้อร่อยดีอ่ะ
อ่า
ก็เลยไปทำ
โอเคในขั้นตอนแรกก็คือ
แล้ว เนี่ยเราก็เอากระเทียมมาซอยบางๆแบบนี้ค่ะ
นี่มีทั้งหมดเลยนี่ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละของ
เป็นกระปุกใหญ่เลย
ของวัดนั่นแหละ
เฮ้ยสายตาเหลือบไปเห็นอันนี้อันนี้ใส่น้ำกระเทียมดองไหมคะหรือไม่
ใช่ค่ะ อันนี้มันเป็นน้ำตกอะค่ะ
ใช่
น้ำตกธรรมดา เนาะโอ้ยเดี๋ยวดูซิจิตมันเร็วมากเลยตาไปแวบเห็น
เห็นของอร่อย
นี่ก็
ทานด้วยกันค่ะ
ถ้าก็แค่ก็แค่ใส่ใส่
ขอบคุณค่ะ
แม็กกี้เพราะชอบใส่แม็กกี้แล้วก็พริกไทย
ค่ะ แล้ว
ก็ตอกไข่มันไม่ยากอะแค่แค่
ก็เหมือนไข่ทอดเนี่ยไข่เจียวเนี่ยแหละค่ะ
ไข่ก็แค่ แค่คือกระเทียมดองบางคนก็จะใส่อย่างอื่นใช่ไหมเรา คือเราใช้กระเทียมดองแค่นั้นเอง
ไหนก็สนใจว่าบางทีแล้วขั้นตอนว่าใส่อะไรก่อนอะไรหลังแล้วมันทำให้แฉะหรือให้แห้งหรือ
ไม่ ก็เจียวแบบนี้
น่ากินอะไรยังไง ใช่ไหม็
นี่ก แค่เหมือนไข่เจียวกับคุณปริยาเนี่ย
ค่ะ
ใส่แม็กกี้ไป
แล้วอย่างนี้เราก็ไม่ใส่หัวหอมแล้วสิ
ไม่ต้องใส่เราใส่กระเทียมดอง
ค่ะเพราะปกติเราจะใส่ใช่ไหมแล้วถ้าใครชอบโอ้ยพริกไทย
ใช่ หอมหอม
เหรอใส่เยอะนะเพราะปกติหนูว่าจะใส่นิดไม่เยอะ
ไม่เยอะ ไม่เยอะหรอก
โอ้และอันนี้ก็ใส่แล้ว
กระเทียมดองของวัดเรา
กระเทียมดองก็ใส่ อันนี้เป็นไข่ฟองสามฟอง
สามฟองจะทอดกี่ฟองก็ได้แล้ว
ไข่สามฟองค่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่ชอบจะใส่กระเทียมดองเยอะกระเทียมดองน้อยก็แล้วแต่
ค่ะ
เปิดเตาแก๊สก่อน
ก็ธรรมดาไฟร้อนๆเราก็
ธรรมดา
ใส่เลย
ใช่
ฟูขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ต้องใส่มะนาวไหมคะ
จะใส่ก็ได้นะ
น้องมันจะนิ่มนะ
ทำให้ไข่นุ่ม
อ่า
อันนี้เราไม่ต้องใส่หรอกเนาะ
ค่ะ ไม่ค่ะเอาตามวิธีของพี่ฟ้าเราจะได้ชิมที่สำคัญ
ธรรมดาจะเพิ่มรสดีสักนิดนึงก็ได้ นี่นิดเดียว ก็ทอด ทอดจนแบบเหลืองเหลืองหน่อยอร่อย
อันนี้น้ำลายไหลเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> รสชาติเราเคยลิ้มลองไงคะแล้วพอเห็นอย่างนี้แล้วมันนึกถึงคำเนี่ยมันก็จะ น้ำลายก็จะไหลออกมาโดยอัตโนมัติ
ช้า ช้า
เนี่ย ไฟยังร้อนไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้วค่ะ ถ้าเตาแก๊สเหมือนที่บ้านใช้ปิกนิกนะตั้งสักแป๊บเดียวก็ร้อน
แล้วทำบ่อยไหม หรืออยากทานเมื่อไรก็ทำ
จ้ะ เพราะว่าทานกับข้าวต้มจะอร่อยมาก เพราะตอนที่มาบวชนะทานกับข้าวต้มอร่อย ไหนลองดูซิว่ามันมีร้อนหรือยัง
อ๋อใส่ผสมกันเลยเนาะ
ใช่ผสมแบบนี้แหละแล้วก็ เทลงไปเลยไฟไม่ค่อยร้อนเห็นไหม ไฟร้อนๆอ่ะ ใจร้อนนะคะ ไฟไม่ค่อยร้อน ไฟที่นี่ไม่ค่อยร้อนเตรียมเหลืองๆหน่อยจะอร่อย
ออกกรอบปะ มันออกกรอบไหมฮะ
ก็ไม่กรอบหรอกแค่เหลืองๆ
เพราะมันหนาหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่าถ้ากรอบไข่ก็ไหม้พอดีเห็นไหมเขาแอบเหลือง เขาแอบเหลืองเห็นป่ะ
อ๋อ
เราว่าเขายังไม่เหลืองเห็นไหม
อืม
แป๊บเดียวนะพี่เนาะ ถ้าเตาแก๊สนี่เราจะเห็นเลยว่าเขาเหลืองนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวชิม
ก็ ใจเร็วกว่าไฟพอไฟร้อนก็เร็วกว่าใจอีก ก็ เราจะชิมแล้วค่ะนะพี่ฟ้าเอาจิ้ม
แล้วก็จะโรยผัก
จิ้มมาสักจานพี่คะ
จิ้มสักจานสักคำนึง
<laughs> อุ้ยไม่คำละจานหนึ่งเลย โอ้ยเยอะมากเลยโอเคเนี่ยนะร้อนป่ะ
เป่าดูสิ
แม่ร้อนป่ะแม่
ไม่ร้อน
แม่เลย มีคำเป่ากันนะ อืม
อร่อยป่ะ
อืม
ปลาทอดเหรอ
จ้ะ
อ่ะใส่หน่อยตักให้หน่อย
อ้าว อ้าว
อืม
มากินอ้าว
ตักให้หน่อย
เขากินเขาก็รู้กันแล้วว่ามันอร่อย
อืม อร่อยจริงๆเพราะปกติ
อืม
โทษนะคะ เคี้ยวไปพูดไป เฮ้ยเพราะปกติเนี่ยกระเทียมดองเขาจะแบบรสชาติเข้มข้น จี๊ดจ๊าดแต่พอใส่ไข่เขาจะนุ่มลง
ใช่ อร่อยทานกับข้าวต้มรับรองอร่อย
อืม เหมือนอะไรอ่ะที่เป็นเส้นๆอ่ะผักกาดหรืออะไรนะคะ
ผักกาดดอง
ไม่ไม่ใช่ที่เป็นเส้นๆแล้วมาใส่ผัด
อ๋อ ไอ้นั่นนั่นน่ะรู้แล้วหัวไชโป๊
ใส่ไข่อ่ะ อืม
คล้ายๆ
มีมีส่วนเลยค่ะ
แต่อันนี้รสชาติมันจะมากกว่าหัวไชโป๊
อร่อยอร่อย
ไข่ไข่อะ
ติดใจนี่
พี่ฟ้านึกเมนูได้ค่ะไข่ดาวยำกับกระเทียมดอง
หนักอันนี้
ไว้โอกาสหน้า
งานงานเข้าพี่ฟ้าอีกนะ <laughs> ก็ต้องต้องต้องทำให้ชิมอ่าถึงจะเชื่อค่ะโอเคค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะลองกันเพราะว่าบางทีแล้วมีใครบอกไอ้ไอ้นู่นอร่อยไอ้นี่อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
นึกนึกนึกได้ ลองนะคะ ได้เลยค่ะ
นะคะสิ
เราต้องต้องต้องมีประสบการณ์ในสิ่งนั้นแล้วเราก็จะเชื่อได้ตัวเองเนาะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามลองทำกัน
เราจะลองไม่เราจะลองกินไข่กระเทียมดอง
เห็นแล้วอาจจะแบบไม่เห็นหน้าอร่อยไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่าเชื่ออย่าเชื่อลองทำ
ไม่เคยกินแล้วกระเทียมดองก็ไม่กินด้วย จริง
นี่
ชิมเอง
คนชิม
ๆไม่เคยกินกระเทียมดองดองเอาพี่เป็นวันแรกค่ะที่กินกระเทียมดอง
ค่ะ ใช่ไหม
ลองทาน
วันแรก
อะไร คะ วันแรกที่กินกระเทียมดอง
และได้ทานเมนูดีเลยนะเนี่ย
จ้ะก็นั่นนี่อยากลองไงเห็นน้องฟ้า
อะไรลูก
เอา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 ลองสิคะลองสิ
เขาบอกเขาบอกว่าเขาทำ เขาบอกว่าเมนูนี้เขาทำถวายพระแล้ว
ลองดูซิว่าอร่อยหรือเปล่า
นั่น เขาบอกว่าอร่อย เนี่ยเป็นมื้อแรกที่กระเทียมดอง
อ่ะ เอาเลยค่ะใส่ปากเลยไม่ต้องเอาข้าวเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
ชามอยู่นี้พี่
ชิมให้ดูเลยค่ะ อ่ะ
จ้ะ ข้าวสุกหรือยังพี่
ว่า
อร่อยจริงๆค่ะ
รสชาติแปลกใหม่อร่อย
ครั้งแรกที่จะกินกระเทียมดองวันนี้
ไม่ได้ชมมันเกินไปใช่ไหม
ไม่ได้ชมเรื่องจริงๆ พี่ไม่ได้กินพี่ไม่กินกระเทียม
โอ้ยเนี่ยดูสิ
พี่ไม่กินกระเทียมดอง
เนาะ ค่ะ
เพิ่งวันนี้เป็นวันแรกที่พี่กิน คือพี่ไม่กินกระเทียมด้วย
สาธุ สาธุ อันนี้ต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะข้างนอกมีค่ะหลายกระปุกเลย
จริงๆอืม
กระปุกละห้ายูโร
<laughs>
ขอบคุณน้องฟ้าค่ะ
ค่ะ
พี่ฟ้าทำไข่เจียวกระเทียมดอง ให้ลองทานเนี่ยดีอย่างนี้ค่ะพอบอกว่าอร่อยเนี่ยมันก็อืมก็อย่างนั้นอย่างนั้นแต่พอเราได้ชิมจริงๆเนี่ย ใช่ไหมคะมันก็ได้รู้รสชาติกับตัวเองว่า
อืม ไอปี ไปเจอน้องจัน
มันอร่อยหรือไม่อร่อยอะไรไงแต่เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากก็ อุดหนุนไป กระปุกหนึ่งเอาไปฝากเพื่อนด้วยเนี่ยแหละค่ะเนาะเป็น โอท็อป สินค้าผลิตภัณฑ์คุณภาพเขาดีจริง
เขาเลิกแล้วจะมาได้ไง
ๆอร่อยมากเลยยอดเยี่ยมกระเทียมดองวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม
เลิกทุกวัน
เนี่ยแหละค่ะ เนาะกระปุกก็ดูสวยน่าทานด้วย
พี่ถามเอง